หนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับเพียงวันที่ 3 ก็ถือได้ว่าคึกคักแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทั้งผู้ค้าและผู้ขายนะครับผู้ค้าผู้ขายและผู้ซื้อไปดูตัวอย่างที่ตลาดสันป่าข่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับก็คึกคักคนละครึ่งพลัสนั้นช่วยกระตุ้นในเรื่องของยอดขายผู้ซื้อก็มีโอกาสที่จะเลือกซื้อสินค้ามากขึ้นกว่าเดิมขณะที่คนขายก็พอใจได้ขายของเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
ที่ตลาดสันป่าข่อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บรรยากาศการซื้อขายผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสเป็นไปด้วยความคึกคักร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการบอกว่ามีส่วนสำคัญที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจเดินเข้ามาเลือกซื้อสินค้าที่มีป้ายคนละครึ่งพลัสแสดงอยู่และส่วนใหญ่จะเลือกซื้อมากกว่าปกติด้วยโดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับปากท้องนะครับอาทิข้าวสารน้ำมันพืชผงชูรสน้ำตาลและสินค้าประกอบอาหารต่างๆมียอดขายเพิ่มขึ้นมาตั้งแต่วันแรกที่เปิดโครงการและวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ของการจำหน่ายผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ก็มีลูกค้าทยอยเดินทางมาแวะเวียนซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้นทุกวันครับไปฟังเสียงของเจ้าของร้านขายของชำครับ
ตั้งแต่วันแรกมาคือการต้อนรับดีมาก ลูกค้าก็ขายดีขึ้นค่ะ ปกติขายน้อยก็คือขายดีอยู่แล้ว แต่พอได้คนละครึ่งขึ้นมา บอรับคนละครึ่งขึ้นมาก็รู้สึกว่าร้านเราขายดีขึ้นมา พอใจเลยแหละ <laughs> ก็คงจะทำต่อนะคะ ถ้ามันดี <laughs> จริงไหม ถ้ามันดีแม่ค้าก็อยากทำอะค่ะ คนอยากขายของอะแม่ค้าอยากขายของ เราก็อยากทำ ตรงนี้อะ ถ้ามีเรื่อยๆเราก็ยินดีค่ะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้วันที่ 24 ตุลาคม 2568 เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ได้อำนวยความสะดวกเปิดจุดยืนยันข้อมูลร้านค้าให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสันป่าข่อย ส่งผลให้ประชาชนสามารถจับจ่ายซื้อสินค้าผ่านโครงการได้ตั้งแต่วันแรก ขณะที่ลูกค้าหลายรายพอใจที่จะได้ประหยัดเงินในกระเป๋ามากขึ้น จากที่เคยซื้อสินค้าที่มีราคาถูกของตลาดสันป่าข่อยอยู่แล้ว ก็เหมือนได้ซื้อในราคาที่ลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งทำให้มีโอกาสเลือกซื้อสินค้าอื่นๆเพิ่มมากขึ้น ถูกใจทั้งคนซื้อและคนขายก็พอใจที่ได้ขายมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับสำหรับ